รถป้ายแดงครับพี่น้องรถป้ายแดงครับ เจอปัญหาแล้วครับนะครับ ดูออกมายังไม่ถึงเดือนเลยครับพี่น้องนะครับ เจอปัญหาอะไรนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับอ่ะนี่ คือปัญหาเอ่อสำหรับใครที่อ่ายังไม่รู้หรือว่าใครที่รักสัตว์สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนะครับ พวกสัตว์เลี้ยงเช่นอันเนี้ยเนี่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 ยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันอยู่ข้างในนะครับ แล้วมันก็ชอบเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถ นี่คือปัญหานะครับ เราอยากจะบอกว่า คือรถคันนี้นะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะ ผมเอามาจอดไว้นะครับ แล้วก็มีเจ้าน้องหมานะครับอยู่ข้างในนะครับ ใครที่เลี้ยงเจ้าน้องหมานะก็ควรระวังด้วยครับกับสายไฟฮะออกมาปล่อยอ่ะนี่ครับ ก็เจอปัญหาในตรงนี้จุดนี้คือบ้านเราก็นะครับ ชอบนะครับ เลี้ยงหมา
บ้านไป
นะครับก็จะมีปัญหาประมาณนี้ครับ
เข้าบ้าน อ่าออกมาอีกแล้วเข้าบ้าน
หลายรอบมากนะครับ แต่ก็ยังไม่เข็ดนะครับ รอบนี้ก็ต้องรอสไลด์นะครับ รอบที่แล้วก็สไลด์
ไป ไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
นะครับ ก็นั่งรอครับ
เข้าบ้านไป
ก็ปิดประตูอ่ะนี่ครับ ต้องมานั่งรอแบบนี้เลย เพราะว่าอ่าทางทีมงานช่างเขาติดต่อรถสไลด์ไว้แล้วนะเราก็นั่งรอ เดี๋ยวเราจะมารอดูว่าอ่าในการสไลด์เนี่ยนะครับ มันเบรกมันมันมันติดอยู่มันงับอยู่นะสี่ล้อเบรกงับอยู่ ซึ่งรถเนี่ยสตาร์ทเครื่องได้นะครับ ขับได้นะ แต่ติดอยู่ที่ว่า <coughs> เบรกนะครับ ติดอยู่ที่ว่า <coughs> เบรกตัวล็อกเบรกนะครับ มันคลายไม่ออกนะครับ ติดปัญหาอยู่แนวที่เดียว เพราะฉะนั้นแล้วจึงจึงต้องใช้รถสไลด์นะครับ ต้องใช้รถสไลด์เอาเข้าไปที่ศูนย์เพื่อที่จะทำการคลายเบรกออกนะครับ ก็เราไม่รู้ว่าที่ศูนย์เขาจะทำวิธีการยังไงเราไม่รู้นะครับ เรา ให้ทางบริษัทหรือว่าทางศูนย์เนี่ยเข้ามาดูแล้วนะครับเขาบอกว่าต้องใช้รถสไลด์แต่ใช้รถสไลด์เนี่ยก็คือว่า จะใช้จะยกแบบไหนในเมื่อเบรก มันยังติดอยู่สี่ล้อนะครับมันขยับตัวไม่ได้นะครับตัวนี้ต้องรอชมนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายทำให้ดูกัน นะครับ คราวก่อน ก็คือมันเป็น อ่าเราไม่ได้ดึงเบรกมือไว้เนาะนะครับมันก็ขยับได้นะครับคือเบรกมือเนี่ยมันเป็นอ่าเบรกไฟฟ้านะนะครับเป็นเบรกไฟฟ้า นะครับซึ่งสายมันขาดแล้วนะครับ มันใช้งานไม่ได้มันก็ยังงับอยู่นะครับงับเบรกอยู่ระบบเบรกมันก็ไม่ได้ทำ งับไว้นะครับยังทำงานอยู่ รอบนี้ดึงเบรกไว้ นะครับ รอบนี้ดึงเบรกไว้ รอดูว่า จะต้องแก้ไขยังไงครับ ซึ่งเราก็มีอีกหลายจุดครับเนี่ยนะครับจุดนี้ก็ต้องไปแก้ไขใหม่ครับเนี่ย นะครับแล้วก็ประตูกาบข้าง นะครับ ติดเหมือนกันครับผมนะครับตรงที่เราแต่งแบบนี้มานะครับประตูกาบข้างก็ติดเหมือนกัน นะครับก็ มารอติดตามมานั่งรอครับนั่งรออ่าทีมงานรถสไลด์มา ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณบ่ายๆกว่าแล้วนะฮะ คือปัญหาก็คือว่าเนี่ย คือเราจะขังไว้แบบนี้แหละนะครับ มันเป็นความบังเอิญที่ มีคนมาเปิดประตูแล้วมันก็เข้าพอเข้าแล้วเวลา เขาออกไปอ่ะ เจ้าตัว สัตว์เลี้ยงของเรามันอยู่ข้างใน นะแล้วมันก็ชอบไปอยู่ใต้ท้องรถอย่างเงี้ย นะครับไปอยู่ใต้ท้องรถมันก็ เข้าไปกัดนะครับ ก็ เราจะ ทำยังไงนะแก้ไขปัญหายังไงก็คือ นะครับเราจะไม่ให้มันเข้าเลย นะครับใครเข้าประตูมาเนี่ยต้องดูว่า มันอยากเข้าหรือไม่อยากเข้านะครับต้องไล่ออกให้หมดนะครับไม่งั้นก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับไม่จบไม่สิ้น นะครับ เอามาแล้วครับรถสไลด์มาแล้ว อ่ะมาถึงแล้วครับสำหรับทีมงานรถสไลด์ นี่ <coughs> นี่ครับ น่าจะรถน่าจะจอด โทร เป็นอู่มงคลเจริญยนต์นะครับ เดี๋ยวเขาจะ อืม รู้สึกจะมีเอ่อ รู้สึกจะมีล้อมาด้วยครับด้านบนนะครับล้อและแม่แรง นะเพราะว่าเราแจ้งไปว่ารถยังติด นะเบรกมันติดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมารอชมในการทำงานของเขา นะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง นะครับ มาถึงแล้วครับ อ่ะ จอดรอครับ มงคลเจริญยนต์นะครับมงคล สาแก้วเอา ไปครับ ว่าคันนู้นเลยคันป้ายแดงเลย นี่โมไปชายลาย ฮะ
ฮะ
อะไร
โอบิสเรน
โน่ไอ้โม ตามตราโนตราอู
อูโนเซียนทัศวะ
อ๋อเส้นท่าสว่างอ๋อ อูรถมาจากท่าสว่างนะครับที่จะมาเอาขึ้น นะ คือ เด้งกดเบรกไว้ทีนี้มันก็ล็อกเลยมันไปไม่ได้ มือ อ่ายายตัวมือไม่ชื่อ <laughs> ลือคลือใจพอเนอะ รถมันเต้นทางบ้านพ่อมาเคว่ะโอ้ยลิง ยับเลย เจนก็น้องนะก็เดิมนึกไทยมันมันมันปลดได้ทีนี้มันปลดไม่ได้เพราะว่า เวีย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มารอดูว่า การทำงานของ รถสไลด์นะครับจะเอารถคันนี้ขึ้นยังไงครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับ